จันเจ้า หูเฮ็ดหมดแต่ว่าบ่อยากเฮ็ด
เก็บตังค์แล้วเก็บกัน FC เอาตังค์ให้หน่อย เออ น่ารักน่ารักเอ้า FC เอาตังค์อีกหน่อยเฮ้ย FC เอาตังค์ให้หน่อยเก็บ
ตอนนี้ เราจะพาจอมยุทธหญิง <laughs> ไปอาบน้ำเพื่อมาใส่ชุดสวยๆให้ FC ได้ดูนะคะ โอ้ ที่นิ่งได้จักนาทีเนาะ
สองคนนะครับ
มาตั้งสองคน ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะช้างยังไม่หย่านมนะคะเพิ่งได้9 เดือนนะคะทุกคน
โอ้ย
นั่นนั่นนั่น
เอา
คือสิฟ้าวเถอะลูก โอ้ย
เอาของรอเรื่อย
ของกินเป็นแป้นะคะทุกคนดูสังเกตดูของกินในย่ามนะคะ
มาก่อน
โอ้ยฝึกไปวันละนิดนะคะ FC ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะจับช้างที่ยังไม่ได้หย่านมนะคะออกมาเดินแบบนี้นะคะ เอ้ยเบาลูกเบาเบา ให้ฉันไปโยนอ้อยแม่แป้งก่อนบ่
ไปกันเลยไป
หนูยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะรอแม่ก่อนเดี๋ยวแม่ไปโยนอ้อยแม่แป้งก่อนนะคะคนจ๋วย เลยมาเลยมาเลยคนจ๋วย คนจ๋วยของ FG คนจ๋วยของ FG คนจ๋วยของ FG มาแล้ว เอ้ยทานั่งนอนค่ะ ให้พ่ออาบน้ำให้ลูกสิได้ไปใส่ชุดสวยๆคนสวยของแม่ อาบน้ำก็ลูกอาบน้ำขัดผิวก่อน อาบน้ำขัดผิวก็ลูกหน่อย ไอ้หนูทำไมเก่งเหมือนพี่ดาวเลยอ่ะเพื่อนน่ะยิ้มแพ่แว่เก่งเหมือนพี่ดาวเลยอ่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงอาบน้ำให้ พ่อดำอาบน้ำให้ก่อนนี่แหละจะได้ไปใส่ชุดสวยๆโชว์ FC แหม นอนทับสายยางอีกแล้วพอดำจึงหัวให้แบบได้
เอา
โอ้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 อีพอขอกินแน่ น่ารักน่าชังมากฉลาดเรียนรู้มากนะคะ
ฝึกให้มันนิ่ง
เรื่องฉลาดนี้น้องจันเจ้าไม่แพ้พี่ดาวนะคะทุกคนแต่ว่าเรื่องความนิ่งอ่ะ น้องก็ต้องยังฝึกต้องฝึกอีกนานนะคะเพราะน้องยังเด็กแล้วก็
เอา
พรสวรรค์น้องนะคะไม่ได้มีตั้งแต่เกิดเหมือนพี่ดาวเนาะเราต้องค่อยๆฝึกฝนน้องไปเรื่อยๆนะ จนกว่าน้องจะหย่านมนะต้องมีสักวันที่น้องจะนิ่งเหมือนพี่ดาวนะ แต่พี่ดาวเขามีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิดนะคะเขานิ่งตั้งแต่เกิด เหมือนเขาสับร่างกันมาเกิดยังไงไม่รู้ <laughs> พี่ดาวน่ะนิสัยเหมือนกุลสตรีแต่จันเจ้าน่ะนิสัยเหมือน ผู้ชายมาก มาดแมนนะ แก่นแก้ว
เอา
คนสวยเห็นไหมอาบน้ำแล้วหนูก็สวยนะ
เอา
เวลาขัดผิวแล้วหนูจะแดงจึงขึงเลยดูหูหนู หูหนูเป็นสีแดงเลยเป็นสีชมพูเลย ไอ้ตรงย่นๆนั่นน่ะเป็นสีแดงหมดแล้วเห็นไหมนั่น
เฮ้ย
โอ้นั่นเปียกคน
อาบห้อนคนก่อน
แล้วรถแล้วย่ำเศร้าเลยพอดำบอกแล้วเศร้าเลย
เป็นม้าจันเจ้าต้องเร็วนะครับ
เป็นมาตันเจ้าต้องคล่องแคล่วค่ะไม่มีวันที่จะคุณจะได้แต่งตัวหล่อๆสวยๆนะ
ถ้าเผลอ เล่นไม่ได้วิ่ง
<laughs> เผลอไม่ได้วิ่งทันที
ไปกินน้ำ
ลอย
แล้วพอแล้วไปกินน้ำ
ลอยคุณลอยนะคะสำหรับจันเจ้าของเฮา
เอา ตาสวย ตาสวยตาสวยตาสวย
สวยเฮ้ ดึงโซ่ไม่ลูกแน่น่ะมันย่านลง เอ๊ะยืนแบบนี้น่ารักแต่เหมือนช้างนิ่งมากเลยนะเนี่ย
ก็เอาของกิน
เหมือนช้างได้เป็นปี2 ปีแล้วนะนิ่งมาก แต่สักครู่คุณจะได้พบกับความน่ารักความสดใสของเด็กหญิงจันเจ้าบุญหลัง <laughs> ไว้ขำไว้ก่อน <laughs> อีกสักครู่ท่านจะได้พบกับความบันเทิง <laughs> นี้เราจะใส่ชุด ให้หญิงจันเจ้านะคะ โอเคเอาไปเทละยางก็ลุ่งเอาถุงไว้นั่นแหละ เอาแต่ชุดไปก่อนเอาพื้อเบิงกรลักษณะมันจะเป็นทรงใดจะคอยไปใส่ลูกว่าสันสิบ่ท่านจันเจ้า แก้ออกก่อนมองใดมันมัดกันไว้ก็แก้ออกเห็นบ่
เอา
บ่มองใดมัดกันไว้บ่แก้ออกก่อนเว้ย
เอา
เดี๋ยวโอ้ยแต่ชุดเขาตูนั่งกับสิเป็นยังซี่แหละค่ะ FC ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะทุกคนที่จะใส่ชุดให้น้องจันเจ้าเนี่ย เขาไม่ชอบอ่ะไม่ชินอ่ะ รอเขาหย่านมเราเขานิ่งกว่านี้เราจะได้ใส่ง่ายๆนะแต่ตอนนี้ก็แบบระมัดระวังตัวเองไปด้วยใส่ให้น้องไปด้วยนะ
ตะเต็งเต็งเต็งตะเต็งเต็ง
อย่าลองใส่เถอะไว้คนสิเต้นมันจะบุ้งแล้วเห็นบอบอกแล้ว
เอา
กว่าจะสวยได้นะ เอาของให้กินติล่ะ
เดี๋ยว ไม่โอ้ย
โอ้ยโอ้ย ชุด
เต้นจริงเลย
อีลาแม่เนาะ FC เพิ่นอยากให้ใส่ไหมลูก
เอา มาทำไปดิเมีย
เดี๋ยวยางยืด
เจ๊
ก่อน
อ่ะ
มันติดยางเนาะ
ว่าจะหักข้อลงแล้ว เอา เอา นี่เอา หักข้อ เอาเดี๋ยวก็กิน เอา มาได้มา
โอ้
เอา เอาบอกเฮ้ย อย่าดึงไปทักที่แม่ท้องนี่แม่จะไปทำน้ำด่า
ว่ามันมีของหลอกดากกันเลย แต่มันกำลังดาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา
ล็อกท้องเลยนุ่งนั่นเออนั่นละ
เอา
จันเจ้า ชุดเขางามๆนั่นแหม่
บอกแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นี่
เนาะ
มันจะเป็นประมาณนี้
เอาล็อกคอล็อกคอ เฮ้ย
เอา เฮ้ย
เดี๋ยวก็จะมี
เอา
บัดนี้เดี๋ยวที่ได้เก็บโตได้บัดนี้เดี๋ยวที่ได้เก็บโตได้บัดนี้อยากใส่อ่ะ
เอา
FC อยากให้ใส่บ่ได้ใส่บัดนี้
เอา
เดี๋ยวก็สิถึกตีได้บัดนี้
เอาเอา
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ พอเริ่มสิได้ให้ได้บัดนี้ พอเริ่มสิได้ให้ได้บัดนี้สิได้เก็บได้บัดนี้
เริ่มนิ่งแล้วเอา เอา เอา
มันพันกันบ่แม่นมันพันเสียก
เอา ประมาณนี้แหละเอา
หนักนะ
เอา
ล็อกข้อเข้าไปนั่น
เอาจับจริงๆจับจริง
เจ้า
เอาโอ้ยโยนจริงเลย โยนจริงเลย เอา
ล็อกข้อให้ลูกนะลูกสิดึง
เดี๋ยวมันก่อนเต้นจริงๆเต้น
อู้ อู้นางคือเทสูงเท คนนี้อย่างจังบ่มักสวยมักงามแต่วี
วนมามาเลยบัวเลย
เออนอนลงนอนลงดีๆ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวคิดก่อน
นอนในใจดีๆเป็นหยัง
เดี๋ยวเอาออกไกลๆถุงนั่น
อย่ามาใส่ให้หนูอย่ามาใส่ให้หนู อันนี้ผูกไว้นะถ้าไปผูกไว้ได้เรื่องนะนี่
ถ้าบ่ผูกไว้ได้เรื่องนะคะ FC นี่เขาผูกไว้นะ
เอาปล่อยไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาไปแล้ว
ชักดินชักงอแล้ว
ชุดงามๆเลยเป็นชุดที่ไล่ได้บัตรตัวนี้
เออเออ เออ
ชุดงามๆเลยเป็นชุดเกียรติตมเลย
เอาแล้ว ชุดเจ็บจุดตรงเล่นบ่ มาอยู่แล้วป่ะนี่ อ่ะเดี๋ยวให้กินน้ำมัน หนูก็สวยเหมือนกันนะ จ้า
ว่าจะสวยนะ
จ้า
อาจารย์เจ้ามีพรสวรรค์เรื่อง
เสือกอีหยังล่ะเสือกมัดหูมันบ่น่ะ
เอา
เสือกมัดข้อนั่นแหละ
เอานี่มาจับมัดเลย เอา เดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็กิน
เออคน
เดี๋ยวก็เป็นสาวเอา
เออ
เอา
แน่เห็นบ่
เสียงไว้มันดี
นั่นล่ะโตนั่นมันจะเป็นเสียกข้อไล่ๆมัดใส่กันแต่ว่าเสียกข้อไล่ๆมันไปสนอยู่ใคร
พร้อมแล้วเอาปล่อยมันมาดิ จ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าอารวาสเลยเนี่ย จึงจึงจ้าจึงจึงแอบเบลแอบเบล สักดินสักดินสักงอเดี๋ยวปัน
ชุดสวยคอย
สักดินสักงอนี่ยังไม่ครบสูตรด้วยนี่ อันนี้ใส่แต่แค่ตัวก็ยังยากเลยใส่ขาอีกกูไม่ได้
เอาแค่นั้นละ
My God
ขานี่ไม่ได้ที่
นั่นแหละ
เอานี่ยังไงจะขา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ความพยายามของพ่อควาน <laughs> อยากให้ใส่ชุดสวยให้ FC ได้ดู
จ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึง
เบาดูเด้อพ่อไปค่ะ
เอาเต้นเต้นเต้นจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึง
อย่าเบาดูพ่อใหญ่ลั่น
จ้าจึงจึง
คอยไปข้างเจ้าได้ลูกสาววะ
เต้นจึงจึงจ้าจึงจึงจึงจ้าจึงจึงจ้าจึงจึงจ้า
<laughs> โอ้ยทานางแม่ <laughs> ทานางแม่
โอ้ยดิ คือเลยจ้าจึงจึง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 จ้า เอาแล้ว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  โอ้ย
FC อยากให้ใส่ชุดและใส่ให้เพิ่นนี่ ความบันเทิงก็เลยเกิดขึ้นนี่
ตาสวย
ใส่แล้วก็งามขึ้นอย่างตาหักขึ้นอย่างหังว่าอยากใส่
FC เอาขึ้นไหนเนี่ย FC เอาขึ้นไหนเนี่ย ครับดีป่ะ FC เอาขึ้นไหนนะจ้าสวยก่อน
จ้าสวยก่อนสวยตาม
FC เอาตังค์ให้หน่อย
เก็บ
FC เอาวันนี้
คุณน่ะท่ายืนท่ายืน
จ้าสวยด้วยจ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนจ้าสวย
สวย
จ้า สอนนี่ยังก็เป็นมาทางความนิ่งบ่มีในเขาจักหน่อย
เอา FC เอาตังค์ให้หน่อย
จ้าสวยจ้าสวย
FC เอาตังค์ให้หน่อยค่ะสวัสดีจ้าก่อน
จ้าสวยกันเร็ว
สอนนี่ยังก็หูความเมิดได้
จ้าก่อน
จ้า
เมิด
จ้าก่อน
สวยก่อนจ้าสวย
จ้า FC ก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาอย่าจะไปขึ้นกับพี่ดาวเว้ย
จ้า จ้าก่อน จ้าก่อน
เย็บ เย็บก่อน
เก็บดีๆเลย
เอาจ้าสวย FC ก่อนเร็ว
จ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆเอาตังค์ก่อนเร็ว
จ้า ตังเอาตัง
ตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
ชุดไหลแล้วน่ะจับให้แน่ พอเริ่มดึงลงมาทางพี่ทางบ่แม่นทางเจ้าน่ะดึงลงมา
ไปจับชุดกระจักสัตว์ป่าไปแล้วไป
จับชุดยามใดเอายามนั้น
จ้าจึงจึงจ้าจึงจึงFC เอาตังค์ให้เจนจ้าหน่อย
เร็วเร็วเร็วจ้าสวยเร็วเร็วเร็ว
มานี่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 
โอ้เฉียดแห้งเฉียดแห้งพอยี่เลิ่น
จ้าสวยจ้าสวย
เฉียดแห้ง
จ้าสวยก่อนจ้าสวย
จ้าสวยก่อนจ้าสวย FC
จ้าสวย
มันก็ตาฮักตาฮักได้ใส่แล้วเนาะคนอ้วนเนาะ
ก่อนเร็ว เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ให้พ่อก่อน
หากจะเป็นหยังจังบ่มักใส่เอา
เอาตังค์ให้ดี เอาใหม่เอาใหม่
จับสวยจับสวย
เอาตังค์ให้ FC ลูกจับสวยๆ จ้าสวยด้วยจ้า FC ด้วย
หูเฮ็ดหมดแต่ว่าบ่อยากเฮ็ด
ไม่อยากใส่เลย
บ่อยากใส่เลยชุดจับบัดได้เป็นเรื่องบัดนั้นเลย
อะไร จ้าจ้าจ้าจริงจ้าจริง เอามามึงเดี๋ยวจะให้ไอ้
ไหนว่า
อีลาอันนอนสวัสดีมึงเอานอนลงจับเอานอนลงจับนอนลงนอนลงจับเอานอนลงจับจับนอนลง FC มาทางนี้ครับ FC เอาตังค์ให้หน่อย FC เก็บตังค์แล้วเก็บกัน
เก็บเก็บเก็บเร็ว เก็บ
FC เอาตังค์ให้หน่อย น่ารักน่ารักเอา FC เอาตังค์อีกหน่อยเฮ้ย FC เอาตังค์ให้หน่อยเก็บ ตะตึงตึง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 เอา FC เอาตังค์ให้หน่อยเอาเดี๋ยว
อย่าไปสู้ชุดเถอะเว้ย
โอ้ยอีกหน่อยนะเอา เดี๋ยว
โอ้ยชุดมุนปุยเหมือนละล่ะ
FC เอาตังค์ให้หน่อยครับ FC เก็บ FC ครับดูว่ามันชุดไปแล้ว
ชุด
เอา
โอ้ย
โชว์ครับโชว์ครับโชว์โชว์ โอ้พอแล้วล่ะเพื่อน
เพื่อนเหมือนละแม่ที่ได้ซักถอดออก
เดี๋ยว ออกมาเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับที่บูน่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละครับจับปูใส่กระด้งช้าง9 เดือนทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
เอ๊ะเดี๋ยวพอถอดให้
นะครับเอา สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดี FC ก่อนเร็วเอา FC มาไหนโอ้โอ้ อยู่ตรงนั้น เอาตรวจขึ้นก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวพ่อถอดให้สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย